ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น
กลับมายังปัจจุบันของเธอนะไม้ เธอได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม ว่าใคร เป็นคนฆ่าฉัน
โยมคือพ่อหนุ่มที่จะจมน้ำแถวเรือนร่มงิ้วใช่ไหม
หลวงพ่อรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
แล้วโยมไปทำอะไรแถวนั้นล่ะ
ผมกำลังตามสืบเรื่องของพ่อแม่ที่โดนฆ่าตายที่เรือนร่มงิ้วนะครับ
แล้วพ่อแม่ของพ่อหนุ่มชื่ออะไรล่ะ
พ่อผมชื่อสิงห์ ส่วนแม่ชื่อทับทิมครับ
อาตมาไม่เคยได้ยินชื่อนี้ คุยกับพ่อหนุ่มมาตั้งนานแล้วพ่อหนุ่มชื่ออะไรล่ะเนี่ย อาตมาจะได้เรียกถูก
ผมชื่อไม้ครับ หลวงพ่อถามอย่างกับรู้จักคนที่เรือนร่มงิ้วเป็นอย่างดี
ก่อนที่อาตมาจะมาบวช อาตมาชื่อเดช เคยเป็นบ่าวที่เรือนร่มงิ้ว หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ที่เรือนร่มงิ้วจนมีคนตายอาตมาก็บวชไม่สึกจนถึงทุกวันนี้
หลวงพ่อบวชเพื่อชดใช้บาปที่เคยทำกับคุณมาลัยเหรอครับ
โยมรู้จักคุณมาลัยด้วยหรือ
พ่อกับแม่เคยเล่าให้ฟังครับ
ใช่ อาตมาบวชให้กับคุณมาลัย เพราะหลังจากที่เธอเสียชีวิตวิญญาณของเธอก็ได้วนเวียนอยู่ที่เรือนร่มงิ้วจนไม่ไปผุดไม่ไปเกิด
วิญญาณคุณมาลัย คงทั้งโกรธทั้งแค้นคนที่เคยทำผิดกับเธอมั้งครับ
ก็คงเป็นเช่นนั้น ถ้าอาตมาทำได้ อาตมาก็อยากจะหาคนร้ายที่ทำร้ายคุณมาลัยออกมา คุณมาลัยจะได้ไปสู่สุคติสักที โยมเคยรู้จักหรือว่าได้ยินชื่อ เมืองบ้างไหม
คุณหนูเมือง เป็นตัวประกันให้บ่าวก่อนนะเจ้าคะ
เป็นอะไรไปหรือเปล่าโยม
เปล่าครับ ผมไม่เคยเจอคนที่ชื่อเมืองมาก่อน
แล้วคนชื่อกล่ำกับอวนล่ะ โยมเคยได้ยินบ้างไหม สองคนนี้เป็นบ่าวที่เรือนร่มงิ้วเหมือนกับอาตมา เป็นคนขโมย คุณหนุ่มเมืองไป แต่ที่อาตมาสงสัยก็คือ ทำไมสร้อยพระของคุณหนุ่มเมือง ถึงมาอยู่กับโยมได้ คุณมาลัยขอรับ คุณมาลัย คุณมาลัย คุณมาลัยขอรับ คุณมาลัย ออกมาคุยกับผมเถอะขอรับ คุณมาลัย
กูไม่คุยกับคนโกหกอย่างมึง
คุณมาลัยอย่า
หลวงพี่ หลวงพี่เลิกพยายามคุยกับคุณมาลัยเถอะเจ้าค่ะ นี่มันผ่านมาตั้งกี่ปีแล้ว คุณมาลัยยังปล่อยให้ความแค้นบังตาอยู่แบบนี้ ไม่รับฟังอะไรใครทั้งนั้น แม้แต่ฉัน
ถ้ารู้ว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ โยมน่าจะปล่อยให้อาตมาตายตั้งแต่ตอนนั้นเสียจะดีกว่า
หลวงพี่
ตายกับคนที่รัก ดีกว่ามีชีวิตอย่างทรมานแบบนี้
หลวงพี่ยังตายไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ฆาตกรที่ฆ่าคุณมาลัยยังลอยนวลอยู่ หลวงพี่ก็ต้องจับตัวมันมาให้ได้ คุณมาลัยจะได้ไม่เข้าใจหลวงพี่ผิดแบบนี้ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะคุณตำรวจ
ถามอะไรก็ไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวเลย
เอาไปเอาเงินไว้เอง เอาไปให้พอ แต่ต้องตามหาไอ้กำกับอีอวนมาให้ข้าให้ได้ และถ้าใครหาได้นะข้าจะตบรางวัลเพิ่มให้อีก เอาไปให้หมดเลยไป ไปได้แล้ว
ไอเดช เมื่อไหร่เองจะเลิกตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแบบนี้สักทีวะ
แล้วเองใจข้าทำยังไงวะ เองใจข้าเลิกตามหาเมือง ลูกคนเดียวของข้าอย่างนั้นหรือ เองก็รู้ว่าตอนนี้ ชีวิตข้าไม่เหลือใครแล้ว ทั้งลูก ทั้งคนที่ข้ารัก
แล้วหลวงพี่ก็หมดตัว ต้องมาบวชอยู่แบบนี้
อย่างน้อยอาตมาก็พยายามเต็มที่เพื่อตามหาลูกคนเดียวของอาตมา และที่อาตมาบวชไม่สึกแบบนี้ ก็เพื่ออยากจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณมาลัย
หลวงพี่
เพื่อวันหนึ่ง คุณมาลัยจะยอมอโหสิให้กับอาตมา จะได้เลิกเครียดแค้นจองเวรจองกรรมกันอย่างนี้ และสิ่งที่อาตมาต้องการมากที่สุดก็คือ อาตมาต้องการให้วิญญาณของคุณมาลัย ไปสู่ภพภูมิที่ดี
กูไม่ต้องการส่วนบุญจากมึงไอ้เด็ก
จะกลับอยุธยาตอนนี้เนี่ยหรือ
ที่ฉันต้องกลับอยุธยา เพราะฉันจะไปสืบเรื่องทั้งหมดทั้งเรื่องพ่อแม่แล้วก็เรื่องคนเมืองถ้าสำเร็จ ก็จะได้รู้ตัวฆาตกรกันสักที
ขอให้โชคดีนะ ไปอยุธยาคนเดียวเนี่ย ไม่มีผู้ช่วย มันจะดีหรือ
ชุดที่คุณหญิงสั่งตัดจ้ะ
ขอบใจมากจ้ะแม่กะทิ
เออ นี่คุณหญิงแม่ไม่อยู่นะ เท่าไหร่หรอ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ก่อน
ไม่ต้องจ้ะ คุณหญิงจ่ายฉันไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้หมวด อยากได้ของฝากอะไรจากอยุธยาไหมจ๊ะ
แม่กะทิจะไปเที่ยวหรือ
เปล่าหรอกจ้ะเรไรชวนฉันไปเป็นเพื่อนกันคนครหานินทาว่าไปกับผู้ชายแปลกหน้า2 ต่อ 2
แม่กะทิหมายความว่าอะไร
เพื่อนใหม่เรไรชื่อไม้จ้ะจะไปทำธุระที่อยุธยา เรไรเลยจะตามไปด้วย ผู้หมวด สรุปอยากได้อะไรไหมจ๊ะฉันจะได้ซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไม่รบกวนแม่กะทิหรอก ยังไงก็ฝากดูแลแม่เลไลแทนฉันด้วยละกัน
คุณหนูไม้ คุณหนูไม้จริง ๆ ด้วย คุณหนูจะกลับมาทำไมไม่โทรเลขมาบอกป้าก่อนล่ะคะ
ฉันตัดสินใจกลับมากระทันหันนะจ๊ะ
แล้วนี่แขกของคุณหนูเหรอคะ
จ้ะ เดี๋ยวป้าช่วยให้คนไปจัดห้องให้คุณเขาทีนะ
ได้ค่ะ กลับมาแล้ว
เราเพิ่งเดินทางกันมาเหนื่อยๆเข้าไปพักกันข้างในเถอะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
กะทิรอฉันด้วยสิ
เลไลไม่ได้บอกคุณน้าหรอครับ ว่าเธอไปอยุธยากับนายไม้และแม่กะทินะครับ
อะไรนะ หมวดรู้ได้ยังไง
ก็เมื่อวานแม่กะทิมาที่บ้านมาส่งเสื้อให้คุณหญิงแม่ เธอบอกว่าจะไปอยุธยากับเลไลเพราะถ้าเลไลไปกับนายไม้2 ต่อ 2มันจะดูไม่งามนะครับ ผมคิดว่าคุณน้าจะรู้แล้วซะอีก
หมวด เตรียมตัวไปอยุธยากับฉันวันนี้เลย
อะไรนะครับ แต่
ไม่มีแต่ยังไงฉันก็ต้องพายายเรไรกลับบ้าน
ครับคุณน้า
ระวังเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง 8 ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป